สวัสดีครับ ผมนายภานุพงษ์ มุนพาย ผู้อำนวยการโรงเรียนสินแร่สยามครับ วันนี้จะขออนุญาตนำเสนอผลงานการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่งดังนี้นะครับ ด้านที่หนึ่งด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนสินแร่สยามของเราได้มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา รวมทั้งจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย และประถมศึกษา ในส่วนของการส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนการสอนนะครับ รวมไปถึงการใช้สื่อนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน และการนิเทศติดตาม ผมจะพาทุกท่านไปนิเทศชั้นเรียนพร้อมกันเลยครับ เชิญครับ ครับ เดี๋ยวไปดูรายวิชาภาษาอังกฤษกันครับ คุณครูกำลังสอนเลย ไปชมกันครับ
รอบนี้นะคะนักเรียนจะมีทั้งหมด สี่ ตัวเลือก There is, there isn't, there are, there aren't อ่ะ Look at the T V. Touch your ear. One two three four five นะ Five, only five. Just raise your hand. โอเค One two three four five เก่งแล้วอ่ะ เก่ง come here. The first one is cross. อันแรกเขากากบาทแสดงว่าต้องไม่มี แล้วดูด้วยว่าเขาหรืออันเขาอ่ะอันไหนฝั่งไหนเก่ง อ่าฝั่งนี้อ่ะ write on the board. มีอ่ะ
Good morning. Sit down, please. วันนี้ครูอุ้มสอนเรื่องอะไรครับ
Food and drink ค่ะ
Food and Drink แล้ววันนี้ใช้สื่ออะไรเอ่ย
ใช้สื่อเป็นคลิปวิดีโอค่ะ ประกอบการสอนแล้วก็มี
อ๋อ
flashcard ประกอบให้เด็กแยกว่า อันนี้นามนับได้อันนี้นามนับไม่ได้
ก็จะเป็นสื่อเทคโนโลยีกับสื่อที่ทำเองเนาะให้ไป
ใช่ใช่ค่ะต้องสื่อทำเอง
นักเรียนชอบไหมครับ สนุกไหมอ่ะพอไม่รบกวนเวลาเรียนแล้ว เชิญเรียนต่อไปนะ เดี๋ยวจะมาแอบดูใหม่ โอเคนะครับ บ๊ายบาย goodbye ครับ เมื่อกี้เราเข้านิเทศเอกภาษาอังกฤษไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกห้องหนึ่งสอนวิชาเอกภาษาไทยครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าคุณครูกำลังทำอะไรอยู่ ไปกันครับ
ยี่สิบสองค่ะ เลขที่ยี่สิบสองเอานิ้วอ่าลากไปที่ยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบสอง รู้แล้วหนึ่งนะสามสิบสามคืออะไร คืออ๋อโอเค อ่ะ หาได้ กระต่ายตื่นตูมคือคำไหน ไม่รู้นะ ถ้าถ้ามั่นใจแล้วกดกริ่งค่ะ มั่นใจแล้วกดกริ่ง กระต่ายตื่นตูม อันไหนคะ
มันงงได้ เรา งงเลยจ้ะ
อ่ะอ่ะเอาออกให้
ดู
อ้าวเพื่อนจะตอบหรือเปล่า
จริงปะ
อ่ะเพื่อนได้คำว่า
คนที่
นักเรียนคำเมื่อกี้เป็นคำว่าอะไรคะ เพื่อนหยิบคำตอบมาคือคนที่มีอาการตื่นตกใจก่อนโดยไม่พิจารณาให้รอบคอบคำนี้ถูกไหมคะ
ถูกครับ
ถูกต้องกลุ่มนี้รับไปหนึ่งคะแนนค่ะ อ่า
วันนี้ครูกะทิสอนหน่วยอะไรเนี่ย
หน่วยที่เก้าค่ะสำนวนสุภาษิตแล้วคำพังเพย
แล้ววันนี้มีสื่ออะไรมา กระตุ้นความรู้ของเด็กครับ
อ่าเป็นสื่อบอร์ดเกมผีถ้วยแก้วค่ะผีถ้วยแก้วสำนวนสุภาษิตคำพังเพยค่ะ
ผีถ้วยแก้วเหรอ
ใช่เป็นผีถ้วยแก้วค่ะ
เด็กๆชอบไหมครับ เดี๋ยวพอจะลองขอใบ้ดูสักหน่อยดีว่าทุกคนจะทำได้ไหมโอเคไหม อ่าใบ้ว่าอะไรนะ ยี่สิบเจ็ด
ผีบอกเลขยี่สิบเจ็ด
ผีบอกเลขยี่สิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบแปด
ไม่ใช่
หกสิบสอง สี่สิบสี่ ยี่สิบสอง
ผมไม่ทัน
เธอจดไว้หรือเปล่าเนี่ย ห้าสิบสี่
สิบเอ็ดอยู่ไหน
สิบเอ็ดลูกสิบเอ็ด
ได้สิบเอ็ดแล้วใช่ไหม อะไรต่อเดี๋ยวรอดูคำต่อไป
หกสิบสอง
เนี่ยหัวหัวล้านอะไร
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ยังไม่หยุดยี่สิบเจ็ดอยู่ตรงไหนลูก
อ๋อว่าผีไปแล้วผีไปยี่สิบเจ็ดแล้วนะสี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดใคร
แล้วก็สุดท้าย สี่สิบหก
อ่า
เอาละมาดูคำว่าอะไร ผีผีใบ้แล้วคำว่าอะไร
ได้ไหม หัวล้านได้หวี ได้ไหม
คำว่าอะไรลูกคำว่าอะไร
หัวล้านได้หวีไง
เออใช่คนเดียวลูกคนเดียวอ้าวได้แล้วตูนได้แล้ว เพื่อนได้มาว่าอะไรลองอ่านสิลองอ่านให้เพื่อนฟังดู
การที่ได้ของนี้พาแต่ไม่รู้คุณค่าของสิ่งนั้น
ถูกหรือผิดครูกะทิ
ผิดผิดผิด
ไหนการที่แต่ไม่รู้ยังไม่ถูกยังไม่ถูกคนต่อไปหาได้
เอาเลยคนต่อไปหาเรายังไม่ถูก
ยังไม่ถูก
ไม่มีถูก
ไหน
ไหนอ่ะกดแล้ว
ที่ได้สิ่งที่ไม่ประโยชน์แก่ตน
อ่ะผู้ที่ได้ในสิ่งที่ไม่ก่อประโยชน์ให้กับตนคือหัวล้านแน่หวีถูกไหมคะ ถูกไหม
ทุกคนถูกไหมลูกถูกไหมครับ อ้าวปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ้าวขอถามหน่อยว่าเกมนี้สนุกหรือไม่สนุก ได้ความรู้อะไรบ้าง
ได้ความรู้
เรื่องอะไรเรื่องอะไร ผีถ้วยแก้วแล้วเรื่องอะไรอีก หาอะไรอีก สำนวนสุภาษิตและอะไรอีก
ศึกษาความไว
ความไวได้ความไวความการเคลื่อนที่และสุดท้ายแล้วได้เราเรียนรู้เรื่องคณิตศาสตร์ด้วยใช่ไม่ใช่ โอเควันนี้ไม่รบกวนและสนุกต่อไปนะบ๊ายบาย ครับสำหรับด้านที่สองนะครับด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาโรงเรียนศิลป์และสยามของเราได้แบ่งโครงสร้างการบริหารงานเป็นสี่ฝ่ายงานด้วยกันครับได้แก่ด้านบริหารงานวิชาการ ด้านบุคคลด้านบริหารงานงบประมาณและด้านบริหารงานทั่วไปครับเดี๋ยวผมจะขอ พาทุกท่านไปรู้จักกับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนศิลป์และสยามของเราครับเชิญรับชมครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลชนกเพ่งฝนค่ะ ปฏิบัติงานในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูเกศวดีแก้วสงวนสอนอยู่ระดับชั้นอนุบาลสองทับหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชนิภาหงคงนะคะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาลสองทับสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสร้อยเพชรสุวรรณ เป็นครูประจำชั้นนักเรียนอนุบาลสามทับหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสวรักษ์จีนครัว เป็นครูประจำชั้นอนุบาลสามทับสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวบุญทรัพย์สารวันนะคะ ออสอนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เป็นวิชาเอกที่เรียนมาก็คือสุขศึกษาค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูนงรักพวงรอดนะคะสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ เอกเทคโนโลยีการศึกษา
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐการสุขรอดค่ะ สอนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เป็นครูประจำชั้นป สองทับหนึ่งค่ะ
ตรงเนี้ย เดี๋ยวลอกไป สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางเอมออนมุ่นพราย เป็นครูอาสาอยู่ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยาสุมินินาราม เอกภาษาไทย เป็นครูประจำชั้นนักเรียนชั้นป สองทับสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรณภาอุทอง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งวิชาเอกคอมพิวเตอร์ศึกษาค่ะ สระอะ และสระอี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยลดาราชนา เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสองเอกประถมศึกษาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอรพิญญากรุงทวีนะคะ เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งค่ะ วิชาเอกวิทยาศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอลิสาเป้งโก เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสอง สาขาวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุพิชาแผ่เต็ม เป็นครูประจำชั้นป สี่ทับสอง วิชาเอกสังคมศึกษาค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายยันยงสุขเอิบครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศครับ
สวัสดีครับ ผม ชื่อนายพิทยากิ่งพรหมเจริญ เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสองวิชาเอกเกษตรศาสตร์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายสิทธิพรจันทร์สวยครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสองเอกพละศึกษาครับ
สวัสดีค่ะ ครูพุทธชาติจอมดวงนะคะ ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งค่ะ วิชาเอกพละศึกษาค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวธิติรัตน์ร่วมชาติค่ะ ประจำชั้นป หกทับหนึ่ง วิชาเอกภาษาไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวคณิษฐาอินทเสค่ะ เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองวิชาเอกภาษาอังกฤษค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายภัทรโรจจิรชน ตำแหน่งธุรการโรงเรียนครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนากรอินทนนท์ตำแหน่งนักการภารโรงครับ
ครับ ณ ปัจจุบันนี้เรามีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบห้า คนนะครับ โดยแยกเป็นผู้บริหาร สอง คนครับ ข้าราชการครู สิบเจ็ด คนครับ คุณครูอัตราจ้าง สอง คนครับ ครูอาสา หนึ่ง คนครับ นักการภารโรง หนึ่ง คนครับ ธุรการ หนึ่ง คนครับ แล้วก็ แม่บ้าน สอง คนครับ ในส่วนของการบริหารจัดการผู้เรียนและกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนนั้น โรงเรียนศิลป์และสยามเราก็ดำเนินกิจกรรมทุกกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเชิญทุกท่านไปชมคลิปการจัดการเรียนสอนลูกเสือเนตรนารีเพียงสั้นๆครับ ไปรับชมกันครับ ทุกวันพฤหัสบดีนะครับ โรงเรียนศิลป์และสยามจะจัดกิจกรรมเรียนวิชาลูกเสือเนตรนารีเพื่อฝึกให้นักเรียนมีระเบียบวินัยนะครับปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมด้วยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศในการ จัดการเรียนสอนวิชา ลูกเสือเนตรนารีสำหรับชั้นป สี่ ถึงป หก กันนะครับ เชิญชมครับ เมื่อกี้ก็เห็นแล้วบรรยากาศของลูกเสือชั้นป สี่ ถึงป หก แล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมลูกเสือสำรองชั้นป หนึ่งถึงป สาม นะครับวันนี้เรียนที่โดมด้วยเราไปดูครับ ครับในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนศิลป์และสยามของเราได้ดูแลช่วยเหลือนักเรียนในทุกมิติด้านหลังของผมนี้ผมได้รับรางวัลโอเบกอวอร์ดระดับชาติเหรียญทองครับผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมผู้ปฏิบัติการดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเรียนการสอนเดี๋ยวผมจะขอพาทุกท่านไปชมคลิปหนึ่งคลิปที่เราช่วยเหลือนักเรียนกันครับไปชมกันครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ มามอบแสงสว่างให้กับบ้านนักเรียนโรงเรียนศิลป์และสยามนะครับชั้นป ห้าทับหนึ่งหลังจากที่ ครูมะมาเยี่ยมบ้านเพราะว่า บ้านโรงเรียนหลังนี้ไม่มีไฟไม่มีไฟฟ้าไฟฟ้าเข้าไม่ถึงครับเราก็ได้ รวบรวมหาโซลาร์เซลล์นี่ สองตัวไว้ในบ้านตัวหนึ่งแล้วข้างนอกบ้านตัวหนึ่ง เราจะต้องเดินทางขึ้นไปบนยอดเขานู่นนะครับระยะทางเท่าไหร่นะ กิโลหนึ่งหนึ่งกิโลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กิโลหนึ่งนะครับหนึ่งกิโลเราจะต้องเดิน บุกป่าฝ่าดงตรงนี้ขึ้นไปเดี๋ยววันนี้เราได้ไกด์จัญญาพรนะครับจะพาเรา ขึ้นไป ขึ้นไป ติดโซลาร์เซลล์กันครับในระหว่างทางเดี๋ยวจะให้ ให้ท่าน ทุกคนได้ดูนะครับวิวบรรยากาศภูเขาทิวเขาสูงเป็นยังไงไปครับ ตอนนี้มาได้หนึ่งร้อยเมตรแล้วครับ อีกนิดเดียวอีกเก้าร้อยเมตรเราก็จะถึงบ้านนักเรียนแล้วครับ เป็นไงครับ ระหว่างทาง ดูครับ พกน้ำมาหนึ่งขวด นี่ ยังไม่ได้กินเลย ไม่มีมือกินครับ ไปครับเดินต่อ ถึงแล้วครับเนินสุดท้ายละเนินสุดท้ายแล้วจริงๆครับถึงแล้ว ถึงแล้วครับ บ้านสุมิตาหลังนี้ครับ บ้านน้องไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับอยู่ห่างจาก ตีนเขาที่เราเดินขึ้นมาเมื่อสักครู่เนี่ยครับหนึ่งกิโล ตอนนี้ เวลาหกโมงเย็น บ้านหลังนี้ไม่มีไฟฟ้าครับเดี๋ยวเราจะต้องมารีบกันติด ถ้าโชคดี โซลาร์เซลล์ที่เราซื้อมาอาจจะมีแบตและให้น้องได้ใช้ในคืนนี้ครับ เดี๋ยว เราไปดูกัน ว่าติดยังไงครับแต่ตอนนี้ ผมต้องขอ ดื่มน้ำก่อนไม่ไหวแล้ว ตอนนี้หกโมงสี่สิบนาทีครับเราใช้เวลาติดโซลาร์เซลล์สองตัว เวลาสี่สิบนาทีตอนนี้หกโมงสี่สิบแล้วใกล้มืดแล้วถือว่าทำเวลาได้ดีครับเพราะเดี๋ยวเราต้องเดินลงไปข้างล่างอีกไม่มีไฟด้วยมืดด้วยเราอาจจะล้มลงจากเขาไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็รีบติดทำเวลาได้ดีตอนนี้ น้องมีไฟที่ อยู่ในบ้านในตัวบ้านนะครับทำทุกอย่างในตัวบ้านนี้เอาไว้ทำการบ้านนะครับน้องเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนนะวันนี้เราถือว่าเรามาช่วยเหลือนักเรียนกันนะครับร่วมกับคุณครูมะคุณครูประจำชั้นนะครับซึ่งมาเยี่ยมบ้านนักเรียนแล้วพบว่า บ้านเด็กนักเรียนหลังนี้นะครับไม่มีไฟฟ้าใช้เวลา ทำการบ้านนะครับก็จะ มีเวลาทำไม่ไม่พอเพราะว่ากลับมาถึงบ้านก็ต้องช่วยงานบ้านก่อนกว่าจะทำการบ้านได้ก็แสงสว่างก็หมดแต่ตอนเนี้ยน้องก็จะมี เวลาทำการบ้านมากขึ้นดีใจไหมครับลูก ดีใจไหมดีใจนะต่อจากนี้ต้องตั้งใจเรียนนะ รู้ไหมต้องตั้งใจเรียนรู้ไหมคะ อ่ะไหนลองเปิดไฟให้ขอดูหน่อยดิ นี่ครับ สว่างเลย ครูมะวันนี้ โอเคไหม โอเคไหมนะครับครูมะเขานะครับชวนร่วมกันทำบุญนะครับวันนี้ก็ซื้อมาสองหลอดหมดตังค์ละขอเวลาไปผลิตตังค์แป๊บนึงครับแค่นี้นะครับไปละสวัสดีครับ ครับในส่วนของด้านที่สามด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมโรงเรียนศิลป์และสยามของเรามีการจัดทำแผนกลยุทธ์ไว้เป็นเครื่องมือในการบริหารรวมไปถึงการมีนวัตกรรมนอกจากนวัตกรรม ห้าจี แอล ดี ที พี ไอ Model แล้วเรายังมีอีกหนึ่งนวัตกรรมครับ Transistor Model เพียงแค่เปิดความรู้ก็เปลี่ยนนวัตกรรมตัวนี้ได้มีโอกาสได้นำเสนอรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานด้วยครับ ครับสำหรับในด้านที่สี่ครับการบริหารงานชุมชนและเครือข่ายข้าพเจ้าได้สร้างเครือข่ายการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครือข่ายทางด้านผู้ปกครองคณะกรรมการศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงรวมทั้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่งเครือข่ายเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่แปดครับ เป็นเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ร่วมกันครับในส่วนของการบริหารงานชุมชนนะครับข้าพเจ้าได้มีการระดมทรัพยากรนะครับมาสร้างการบริหารงานการเรียนรู้ในโรงเรียนนะครับดังนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมครับว่าตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้กระผมได้ระดมทรัพยากรทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับนี่คือสถานที่สิ่งก่อสร้างจุดที่หนึ่งเลยครับตั้งแต่ผมย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนศิลป์และสยามครับในการปรับภูมิทัศน์ในการทำสนามเด็กเล่นนะครับจากกลุ่มบาโวสองหกในการสร้างสนามเด็กเล่นให้กับน้องๆนักเรียนอนุบาลครับด้วยงบประมาณจำนวนทั้งสิ้น สามแสน บาทครับ ครับอาคารแอโรแคร์หลังนี้ครับคือสิ่งก่อสร้างจุดที่สองครับที่ผมได้ระดมทรัพยากรมาจัดสร้างครับจากคุณธนากรและคุณลัคนาอุดปิโยดมครับด้วยงบประมาณจำนวน หกแสน บาทครับ ครับด้านหลังของผมครับ คือสิ่งก่อสร้างจุดที่สามครับที่ผมได้ระดมทรัพยากรมาจัดทำครับสร้างหลังคาโดมแล้วก็เทพื้นด้วยงบประมาณ สองแสน บาทครับ นี่คือจุดที่สี่ครับในการระดมทรัพยากรมาสร้างครับคือการต่อเติมนะครับด้านหลังอาคารอนุบาลนะครับให้มีหลังคาคลุมแล้วพร้อมกับอ่างล้างหน้าแปรงฟันครับ ด้วยงบประมาณจำนวน หนึ่งแสน บาทด้วยกันครับ ครับโดมอนุบาลหลังนี้ครับคือสิ่งก่อสร้างจุดที่ห้าครับที่ระดมทรัพยากรมาจัดสร้างครับด้วยงบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทด้วยกันครับ สำหรับซุ้มพระพุทธรูปที่งดงามหลังนี้ครับคือสิ่งก่อสร้างจุดที่หกครับที่ได้ระดมทรัพยากรมาจัดสร้างครับด้วยงบประมาณจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ ครับสำหรับอาคารโดมแอโรแคร์หลังนี้ครับที่มีจุดเช็คอินสวยๆครับเป็นสิ่งก่อสร้างจุดที่เจ็ดครับที่ผมได้ระดมทรัพยากรมาจากคุณธนากรและคุณลัคนาอุ่นปิโยโดมครับด้วยงบประมาณจำนวนทั้งสิ้น สี่ล้านบาทด้วยกันเลยครับ ครับและนี่คือจุดที่เก้าครับที่ผมได้ระดมทรัพยากรมาสร้างสนามฟุตบอลขุนเขาอะคาเดมี่ครับด้วยงบประมาณจำนวนทั้งสิ้น สองแสน บาทด้วยกันยังมีอีกหลายจุดครับที่เราไม่ได้นำเสนอแต่สำหรับในวันนี้ที่ผมได้นำเสนอไปก็เป็นความภูมิใจครับที่ผมได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนศิลป์และสยามตลอดตลอดระยะเวลา สี่ ปีครับผมได้ระดมทรัพยากรไปกว่า หก ล้านบาทด้วยกัน ครับสำหรับด้านที่ห้าครับ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพผมได้เข้ารับการอบรมในส่วนของทักษะทางด้านภาษาไทย ภาษาต่างประเทศและด้านเทคโนโลยีครับรวมไปถึงเข้ารับการอบรมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่งครบ ยี่สิบ หลักสูตรครับ ในส่วนของการอบรมไปแล้วนั้นนำความรู้ที่ได้รับครับมา พี แอล ซี ร่วมกับคุณครูดังจะเห็นเมื่อเช้าครับที่เราเข้านิเทศของภาษาอังกฤษภาษาไทยและที่ทุกท่านได้รับชมการแสดงความสามารถด้านเทคโนโลยีไปเมื่อเช้าครับ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากครับที่รับชมการนำเสนอผลงานในวันนี้ครับขอบพระคุณครับ